นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสสมาสีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพ ธัมมา นาลังอภินิเวสา ยาติ ณ บัดนี้ อาตมภาพ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในธรรมกถา พรรณนาถึงอานุภาพ แห่งการมีธรรมะ เพื่อเป็นเครื่อง ประคับประคอง ฉลองศรัทธา ประดับปัญญาเสริมบารมี เพิ่มพูนกุศลปุญญราศี แก่สาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่มาประชุมพร้อมกันในธรรมสภาแห่งนี้ ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ตามบาลีที่ยกขึ้นเป็นบทอุเทศ แปลความหมายว่า สภาวะธรรมทั้งปวง ไม่ควรถือมั่น คำว่าธรรม ในที่นี้ หมายถึง สภาพที่ทรงไว้ ซึ่งความดี ความงาม ความถูกต้อง และความจริง พระพรหมคุณาภรณ์ ได้นิยาม คำว่าธรรมะเอาไว้ สี่ประการคือ หนึ่ง ธรรมะ แปลว่าธรรมชาติ สอง ธรรมะแปลว่ากฎของธรรมชาติ สาม ธรรมะแปลว่าหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ และสี่ ธรรมะ แปลว่าผลที่ได้รับจากกฎของธรรมชาติ เรียกว่า สิ่งนี้มี สิ่งนั้นจึงมี เมื่อสิ่งนี้เกิด สิ่งนั้นจึงเกิด ดังโบราณอาจารย์ได้ประพันธ์เอาไว้ว่า เมื่อเราเข้าใจคนก็จะได้บริวาร เมื่อเราเข้าใจงานก็จะได้ผลสำเร็จ เมื่อเราเข้าใจชีวิตก็จะได้มีความสุข และเมื่อเราเข้าใจทุกข์ แสดงว่าเราเข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้น ธรรมะ จึงจำแนกออกเป็นสองประเภท นั่นก็คือหนึ่ง รูปธรรม หมายถึงสิ่งที่เรามองเห็นด้วยด้วยตาเปล่า และสองนามธรรม สิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่เราสามารถรับรู้ได้ด้วยใจ ซึ่งไม่มีตัวไม่มีตน คำว่าไม่มีตัวไม่มีตนนั้นหมายถึง สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมาในโลก แม้นมีสังขารหรือไม่มีสังขาร แม้นมีสังขารที่มีวิญญาณครองแล้วก็ไม่มีวิญญาณครองนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งสามัญลักษณะสาม นั่นก็คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังความทุกข์ อนัตตาความไม่มีตัวไม่มีตน ใน จุลตัณหาสังขยสูตร กล่าวเอาไว้ว่าครั้งหนึ่ง พระท้าวสักกะจอมเทพ ทรงทูลถามปัญหาพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมะ หรือพระภิกษุที่อยู่ในธรรมวินัย ปฏิบัติเช่นไรอันน้อมไปถึงความสิ้นไปแห่งตัณหา พระผู้มีพระภาคตรัสตอบ ว่า ดูกระ จอมเทพ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ปฏิบัติธรรม รู้ซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา ก็คือสภาวะธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นกล่าวโดยย่อ ธรรมวินัย นี้แลที่ทำ ที่พระภิกษุ ผู้ปฏิบัตินั้น ได้ยึดถือ ซึ่ง ธรรมะที่ไม่ควรถือมั่นเช่นนี้แล ท้าวสักกะจอมเทพ ชื่นชมและยินดีพระภาษิตของพระผู้มีพระภาค กราบอภิวาทแล้วก็ประทักษิณหายไปในที่นั้น อยู่มาวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ได้หยิบใบไม้หนึ่งกำมือแล้วทรงถามพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ใบไม้ในกำมือกับใบไม้ในป่า ใบไม้ที่ไหน มากกว่ากันภิกษุทั้งหลายตอบว่า ใบไม้ในป่า มากกว่าพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ความรู้ตถาคตมีมากเปรียบเสมือนใบไม้ในป่า ไม่สามารถที่จะ หยิบยกมาสอน สามารถสอนได้แค่เพียงใบไม้ในกำมือเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย จึงตรัสถามพระผู้มีพระภาคว่า ธรรมอันมากที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสรู้แล้วแล้วตรัสรู้แล้ว มีมากสามารถย่นย่อได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาค จึงตรัสพระคาถาว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สภาวะธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น หากแม้นจะยกนิทานมาสาธก ยกให้เข้าใจ นั่นก็คือ กล่าวถึงลิงห่วงถั่ว เรื่องมีอยู่ว่าการละครั้งหนึ่ง มีลิงที่มีนิสัยขโมยชอบขโมยผลไม้ ข้าวของของชาวบ้าน ชาวบ้านเอื่อมระอามาก เลยหาวิธีที่จะจับลิงตัวนี้ จึงคิดค้นกล่องใบหนึ่งมีฝาปิดเจาะรูเอาไว้ด้านหน้า วางถั่วที่เป็นของโปรดของลิงเอาไว้ด้านใน พอลิง ใช้มือไปจับด้านในและกำถั่วเอาไว้ มันก็ไม่สามารถที่จะ ดิ้นหรือว่าเอามือออกจาก รูที่ชาวบ้านจกเอาไว้ได้ ชาวบ้านมาถึงแทนที่ลิงนั้นจะปล่อยมือออกจากถั่ว แต่ลิงยังกำถั่วเอาไว้ ไม่สามารถที่จะหนีชาวบ้านไปไกลได้ ด้วยเหตุนี้ลิงจึงต้องสังเวยชีวิตด้วยการยึดติดในถั่ว ที่อยู่ข้างในกำมือ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อพุทธทาส ได้นิยาม สรุปเอาไว้เป็น ข้อความเอาไว้ว่า สรรพสิ่งทั้งหลาย เป็นของใช้ ท่านทั้งหลายอย่าเข้าใจว่าเป็นของฉัน เพราะฉะนั้น ธรรมทั้งหลายดังนั้น อย่ายึดติดในทุกข์ ทุกข์ไม่ได้เกิดจากที่ใดเพียงเกิดจากใจของเราท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเมื่อเราปล่อยทุกข์ก็เปรียบเสมือนลิงนั่นแหละที่ปล่อยมือออกจากถั่ว ดังนั้น ท่านทั้งหลายไม่ยึดถือ ไม่ยึดมั่นก็จะไม่มีทุกข์ ไม่ถือมั่นก็ไม่มีความเศร้าโศก เมื่อเรา ถือมั่นก็จะมีแต่ความทุกข์ เมื่อเรา ถือมั่นก็จะมีแต่ความเศร้าโศก เพราะฉะนั้นจงหยุดใจให้บริสุทธิ์ ทำใจให้ประดุจเหมือนคนที่ไม่มีอะไร น้อมใจไปสู่สภาวะธรรมภายใน นั่นก็คือสิ้นกิเลสทั้งปวง ดังหลวงพ่อพุทธทาส แต่งบทกวีเอาไว้ ให้เราท่านทั้งหลายได้ อ่านว่า ถ้าทุกคนได้ทุกอย่างอย่างที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มีได้บ้าง มีเสียบ้างช่างประไร ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แหละท่านเอ่ย สมดัง พุทธศาสนสุภาษิต ที่ ยกขึ้นเป็นบท อุเทศว่าสัพเพ ธัมมานาลังอภินิเวสายะ แปลความว่า สภาวะธรรมทั้งปวงไม่ควรถือมั่น มีนัยยะดังได้แสดงมาด้วยประการฉนี้ เทศนาวสาเน ในการอวสาน แห่งการแสดงพระธรรมเทศนา รัตนัตยานุภาเวนะ ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟัง ขอให้อายุ ยืนหมื่นปีไม่มีหมอง วรรณะผ่องโสภา สง่าสี วรรณะห่มกายรื่นชื่นทวี พละแข็งแรงดีทุกประการ เทศนาบรรหาร ในธรรมกถา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติ พระธรรมเทศนาลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการ ฉนี้